สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ พามาชม ผึ้งมาเก็บอาหารกับดอกพะยอมนะครับ ช่วงเดือนกุมภาเป็นต้นไปนี้ดอกพะยอมเริ่มออกนะครับดอกพะยอมดอกเสม็ด ที่ศูนย์อนุรักษ์ผึ้งโพรงป่าจังหวัดชัยภูมินะครับ คือแหล่งกำเนิดเก่าเป็น ป่าพยุงป่าพยอม นะครับนี่ดอกพะยอมกำลังออกเสียงผึ้งกระหึ่มเลยครับ มาเก็บน้ำหวานจากดอกพะยอมนะครับ ส่วนข้างล่างนี้เราก็จะวางกล่องล่อไว้ครับ ในสวนยางพารานะครับในสวนยางพารา แล้วก็เราจะอนุรักษ์พวกไม้ประดู่ไม้พะยอม ไม้เสม็ด ไม้พยุง ไม้โบราณไว้นะครับ แล้วก็มีสวนยางด้วย เห็นไหมครับที่บินเข้าเนี่ย แทบจะไม่มีเกสร นะครับแทบจะไม่มีเกสรเพราะว่า ฤดูนี้เขาจะอัดแต่น้ำหวาน นะครับ เกสรติดขามาน้อยมาก นะครับแต่บินเข้าบินออกเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ ช่วงเช้าๆ ห่างต้นพะยอมประยะประมาณสามเมตรนะครับ หลังนี้ โชคดีมาก ต้นพะยอมก็เป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นะครับ เป็นพืชสมุนไพร น้ำหวาน น้ำหวาน กล่องนี้จะเป็นน้ำหวานจากไม้พะยอมนะครับเป็นน้ำหวานจากไม้พะยอม